สวัสดีครับผมนี่เลยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมีตัวอูคูเลเล่นะครับผมนะของยี่ห้อ Carols นะครับมาแนะนำกันนะครับผมตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นตัวอูคูเลเล่ไซส์ขนาดเล็กนะครับก็จะเป็นไซส์โซปราโนนะครับผมนะสเปคคร่าวๆนะครับผมแล้วก็ จะเป็นหน้าไม้ spruce นะครับผมไม้ข้างไม้หลังก็จะเป็นมะฮอกกานีนะครับผม นี่เลยนะครับตัวนี้นะครับเป็นอูคูเลเล่สามารถเล่นได้จริง ๆนะครับ ผมนี่เลยนะครับผมสวยงามนะครับ นี่เลยเป็นของใหม่นะครับผมนี่เลยดูงานลูกบิดเป็น open gear แบบนี้เลยนะครับผม ก็เจ้าอูคูเลเล่ Carols ตัวนี้นะปกติมันจะอยู่ที่ราคา 1,200 นะครับ ทางร้านเราจัดโปรโมชั่นก็จะเหลือเพียง 850 บาทนะครับผมนะ ก็รีบหน่อยนะครับผมนะสินค้าก็มีไม่เยอะนะครับผม ลูกค้าท่านไหนอยากได้อูคูเลเล่ไปฝึกซ้อมเอาไปเล่นกันนะครับผมนะก็สามารถติดต่อ inbox มาที่ร้านเราได้เลยนะครับ หรือจะมาดูสินค้าที่ร้านก็เชิญได้เลยนะครับผม นี่เลยนะครับ เดี๋ยวมาลองเสียงกันนิดนึงนะครับ นี่เลยนะครับประมาณนี้เลยนะครับผมถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็เชิญได้เลยนะครับ